สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
มาจ้าวันนี้ก็เป็นวันหยุดวันอาทิตย์พี่โยไม่ได้ไปตัดอ้อยเลยเด้อจ้าวันนี้ แต่ว่าก็หนีไม่พ้นโรงพยาบาลอีกนั่นแหละจ้ะ พอดี หลานชายหน่อย ไม่สบายก็เลยพามาหาหมอจักไปเดินไปไหนเลยนี่
อยู่นี่ ไปกินนู่น
ตอนนี้ต้องให้อยู่ข้างนอกก่อนนะจ๊ะนี่เพราะว่า หลานชาย ติด ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์บีเด้อจ้ะนี่ หมอก็เลยแยกให้ไปอยู่ข้างนอกก่อนนะจ๊ะนี่โยมคนพามาก็เลยรอรับยาก่อนจ้ะ นี่มาเป็นกำลังใจให้หลานชายได้จ้ะน้องเติร์ดน้องแก้มอย่าไปยอกัน น้องหลายลูกน้อง ติดไข้หวัดใหญ่อยู่นะ นี่พี่โยก็ พาหลานมาหาหมอนะจ๊ะแรกน้องไอแล้วก็ท้องเสียนะจ๊ะก็เลย สองวันแล้วอาการไม่ดีขึ้นพี่โยก็เลยพามา พอมาตรวจมาเจาะก็เลยแย่จมูกก็เลย กลายเป็นว่าน้อง เป็นไอ้ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์บีนะจ๊ะอินฟูนะจ๊ะเป็นฟูฟูบีนะจ๊ะ เลยให้ครับไปอยู่ข้างนอกคนเดียวก่อนนะจ๊ะนี่ อยู่เฉยลูกหนูไม่สบายอยู่เด้ แต่ก็เลยพากันมานั่งรอกับน้องแก้มนะจ๊ะนี่ น้องแก้มก็มาดา น้องแก้มกันเลยก็น้องเติร์ดบ่อยนี่จะเป็นยังไงเนาะนี่เออ นี่กำลังให้น้องหนิงไปรับ ยาให้อยู่นะจ๊ะ โยกับน้องแก้มก็เลยนั่งรอ น้องไอดาแล้วก็นั่นเอาหนูอย่าเข้ามาลูก ดีน้องมีไอมีอะไรก็เลย นะจ๊ะ พาน้องมาหาหมอ
มาม่าไม่อยากจะมา
หนูเข้ามาไม่ได้นะ
หนูไปนั่งดู
วันหยุดกว่านี้ไม่พ้น โรงพยาบาลเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ <laughs> พรุ่งนี้ก็ต้องไปทำงานอีก เลยพามาดูอาการของน้องเติร์ดจ้าแต่ว่าก็ไม่ได้นะแต่ว่าน้องมีอาการไข้ไม่หายสักทีแล้วก็ไอแล้วก็ท้องเสียนะจ๊ะ เดี๋ยวน้องหญิงก็หลับยากลับมาเลยจ้ะ นะจ๊ะเดี๋ยวเลย ไปนู่น ไป น้องหญิงกับน้องแก้มก็จะพาหลานกลับมานะ
อยากคุณนี่
เดินห่างๆกันหนึ่งนะ
เนี่ยแก้มไม่ดังไหนหนังดาด้วย
ต้องไปส่งบ้านเลยอันนี้หาไปบ้านยายลีอีกเดี๋ยวไปจะไปติดมาเวล ต้องเอาน้องเติร์ดไปส่งบ้านเลยเด้อจ้ะนี่ โอ้อันนี้พี่โยก็มาหาโรงพยาบาล ที่พี่โยทำงานนี่แหละจ้ะนี่ เดี๋ยวพี่โยต้องเป็นคนขับรถไปส่ง หลานนะจ๊ะเดี๋ยวต้องเอาหลานไปส่งบ้านเลย น้องเติร์ดนี่ก็เป็นหลานของน้องแนนนะจ๊ะเป็น ลูกของน้องแนทน้องแนทนี่เป็นลูกแท้ๆของน้องแนนนะจ๊ะ น้องเติร์ดนี่เป็นหลาน
เก้าไก่
น้องเติร์ดต้องอยู่ห่างๆเขาลูก แต่หมอก็ไปได้ให้นอนโรงพยาบาลนะจะให้กลับไปพักรักษาตัวอยู่บ้าน
เป็นสายพันธุ์ดี
เพราะว่าจะเป็นแค่สายพันธุ์บีจะไม่ใช่สายพันธุ์เอ ก็ถ้าเป็นสายพันธุ์ เอ จะอันตรายหน่อยนะจ๊ะอันนี้เป็นสายพันธุ์ บี ก็เลยสามารถให้กลับไปบ้านได้ จ้ะ เอฟ ซี ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กับหลานหน่อยได้ด้วยจ้ะ <laughs> น้องแก้มก็สนุกสนานจะได้ได้มาโรงพยาบาล ได้ออกมานอกบ้าน แต่พี่โย <laughs> น้องนิ้งนี่ไม่สนุกด้วยด้วยจ้ะนี่ นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงเสาร์อาทิตย์โรงพยาบาลพี่โยนะจ๊ะ พี่โยก็จอดรถไปนู้นจ้ะนะ เราจะพาน้องๆ ไปส่งเลยจ้ะ
แค่ไกลเด็ก และคนแก่
ยังว่าพี่โยเห็นน้องนะไอแล้วก็เหนื่อยเหมือนเป็นไข้ ตาแดงอะไรอย่างเงี้ยจะสองวันแล้วไม่หายที่จะพี่โยเลยว่า ไปหาหมอดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะจะได้รู้ว่าเป็นอะไรกันแน่เผื่อเป็นไข้หวัดใหญ่เลยเป็นจริงๆนะจ๊ะนี่แต่ว่าเดี๋ยวเป็นแค่สายพันธุ์บีนะจ๊ะ อันนี้ก็แย่จมูกแย่อะไรแหละไปจัดเดี๋ยวพี่โยก็จะ ขับรถพาน้องกลับบ้านเดี๋ยวจะเดี๋ยวเปิดรถเปิดอะไรให้น้องก็ได้จ้า อาจารย์อันนี้พี่โยไปส่งหลานหน่อยมาเลยได้จ้ะนี่ ตอนไปส่งบ้านพี่โยก็ลืมไปว่า เออถ่ายให้ เอฟ ซี ดูนะจ๊ะตอนไปส่งหลานกลับบ้านอันนี้ก็กลับมาถึงบ้านเลยจ้ะนะ โอ้ มาดีกำลังนอนทำอะไรอยู่เนี่ย มีแว่นมีอะไรได้ไปใจรับไปเลยนี่ เดี๋ยวจะก็ให้ เอฟ ซี ทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันนะเดี๋ยวจะพี่โยก็ <laughs> ตอนนั้นก็ไม่ได้ใส่แมสใส่อะไรก็คุยเล่นกับหลานไปเดี๋ยวจะน้องแก้มได้นี่คอยดูอาการของน้องแก้มอีกนี่ ว่าจะเป็นยังไงเนาะนี่ นะจ๊ะ เห็นวันหยุดพี่โยก็นั่งอยู่บ้าน นอนเล่นเปนอนคุยกับแม่กับน้องไปนะจ๊ะนี่ พอดีหลานเติร์ดมันมาเล่นด้วยก็เลยเหมือนมีอาการที่ว่าพี่โยว่าเหมือนแปลกๆอย่างนี้นะจ๊ะ พี่โยก็เลยตัดสินใจพาน้องไป หาหมอดูที่นี่เขาก็ไป แย่จมูกก็จะว่าจะเป็น อะไรไหมก็เลยผลสรุปออกมาก็เป็น ไอ้ ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์บีนะจ๊ะนี่ น้องแก้มทำอะไรอีกน้อนี่ มาถึงกับอะไรเลยนี่
กินมัน
โอ้
หิน
มันอะไรทำไมเป็นแบบนั้นล่ะ
มัน
ได้ได้หิวนะ
ไม่รู้ไม่รู้มันอะไรต้องทำยาย
มันเทศขาวกับมันเทศม่วง
อืม กินน้ำแข็งใสไหมนี่ เห็นไหม เดี๋ยวให้ปานิ้งขับรถไปซื้อให้ก็ ร้าน
ก็ไหน
บ้านน้ำเม็ดอะ
อะไร
เห็นมีขายน้ำแข็งใสได้ ซื้อมาเผื่อยายดีได้
หนูอยาก
แล้วก็ถ้วยจักบาท สามสี่ถ้วยซื้อมาเลยใครกินก็
ปลางิ้วลูกคอสีแดง ไม่ก็สีขาว
เออมันไปช่วยปานิ้งถือนี่
ได้
อ่าเดี๋ยวให้น้องแกมไป ซื้อน้ำแข็งใสเราจะอากาศเชิงร้อนๆให้น้องนิ้งกับน้องแกมไปซื้อน้ำแข็งใสกัน จ้ะ
รองเท้าก็ดื้อ
นะจ๊ะหลังจากที่ว่าพาน้องเตยไปหาหมอกลับมาเสร็จสับเรียบร้อย โยก็ถือโอกาสมากินน้ำแข็งใสได้จะหิวน้ำแข็งใสอากาศร้อนหลาย ก็เลยให้ น้องนิ้งกับน้องแก้มไปซื้อน้ำแข็งใสมาให้แม่ให้น้องให้หลานกินกันนะจ๊ะนี่ สิบบาทโอ้ได้ถ้วยยังใหญ่เลยจ้ะนี่ เครื่องก็หลายนะจ๊ะนี่ อืม น้องแก้มได้อะไรลูกไม่นัวสีขาวนี่นะ
ใช่
พี่โยก็เอาสีนี่ได้จ้ะนี่
เอาเก่า
เปิดไม่ได้
อ้าว หนูไม่ไม่ดูดเอาเลยล่ะหนูไม่ตักเอาได้นี่นี่
เขามันไม่มีรูให้ไง
อ๋อต้องเปิดแล้วก็เย่นั่นนะ มาจ้ะช่วงนี้อากาศร้อนก็มากินน้ำแข็งใสด้วยกันนะจ้านี่
ขนมปัง
มากินน้ำแข็งใส่กับน้องแก้มเลยจ้า
ขนมปัง น้องแก้ม นี่ของหนูอยู่นี่ลูก
เอา
ขนมปังอยู่
อืม
อ่ายิบพิสลับกระยายนี่นะ
อันนั้นหนูเอามาให้ยายใช่ปะ หนูสั่งขนมปังขนมปังอยู่กับยาย
รับมันเลย อ่ะ
จ้ะ
ของหนูเอาสีขาวล้วน
ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะจ้ะเด็กน้อยก็ไม่สบายบ่อย ร้านเติร์ดนั่นก็เลยมาติดไข้หวัดใหญ่เลย
หนูขาวล้วนเลย
พี่โยก็เลยต้องส่ง กลับบ้านไปให้อยู่กับแม่ก็ย่านะจ๊ะ
หนูสี
แต่ว่าดูจากอาการแล้วมันน่าจะติดมาจากย่าจ้ะเพราะว่าย่านั่นก็ไออะไรด้วยนะจ๊ะ
ของหนูเป็นสีขาวล้วน
แต่เลยไม่รู้ว่าติดมาจากใคร
หนูเอาแบบขาวล้วนเลย
อืม
ขนมปังก็ขาว
อืม
อืม
หวานดีจ้ะน้ำแข็ง
อืม
นี่จะอยู่บ้านพี่โยก็ไม่รู้ไปไหนก็นั่งอยู่อย่างนี้จะทำไมไปตัด อ้อยอะไรอย่างงี้ก็มานั่งอยู่บ้านเฉยๆไม่มีอะไรก็จะหมดวันไปแต่ละวัน
ที่ขาวแล้วเหรอ เล่นฟันเลย
ถ้าไปตัดอ้อยก็ดูวันไปนะจ๊ะวันหนึ่งวันหนึ่งก็ได้ แต่ว่าก็ขอไปแค่วันเดียวจะเข้าว่าอาทิตย์ก็อยากหยุดพักผ่อนนะจ๊ะ
ไม่ได้สุกเลย
อืม
น้ำแข็งยังมีชีวิต น้ำแข็งกระโดดออกจากชามป่าเลย
อืม
เครื่องก็หลายจ้ะ
มันรู้ อืมอืม มันรู้ตอนนั้นรู้ตัวมันเอง
ก็มันหน่อยผม ป่าตั้มไม่ตัดใจแล้ว
เอาใจอย่างที่มันกินเลย ขนมปังก็มันตั้งดักไม่ตายไปเลย
มันก็ทำให้ป่า
มันแดงเดินตุกลง
อืม กินดีๆไอ้วางเล่นเนี่ย
ก็เปิดเพลงบ่อยๆเดี๋ยวฝนจะ
น้องแก้มเล่นกระเติร์ดไม่ใส่แม่ใส่อาเป็นไรไหมเนี่ย
ไม่ ไม่
ฮะ
ไม่
หนูนั่งกินขนมกินอะไรเดี๋ยวกันเด้
อืม
ตอนไปบรรลุกับไอ้ใส่กันอยู่
หนูหันมาหนี
ขนาดนี้ไอ้ยังว่าน้องยิ้มให้อยู่
ก็ดูน้องไอ้เต้ดูหันหน้ามาหาน้องน้องยิ้มให้น้อง
น้องยิ้มให้ยายใช่หรือเปล่า
ว่าหนูกลัวอยู่
อืมกลัวมาพระเจ้าใจ
อืม
เห็นก็ขอหวยคือ
พอนั่งรถไปโชว์ก็มันนิ้งทำให้หนูขนลุกอะ
ทำไมล่ะ
ก็บอกยายใช่กับหนังก็ได้อีกวันนู้นหนัง
บอกว่า
บนที่ไปโชว์วางกระเป๋า
เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วนะจ๊ะนี่ อยู่อะไรเย็นๆ
เงินขึ้นหัวมองเลย
สิบบาทเต็มถ้วยใหญ่ถ้วยใหญ่จริงๆนะจ๊ะนี่ เรียกว่านาพิโยอยู่ ดูในแก้วมันหน่อยๆแต่พอเท แต่ถ้วยมาแล้วได้อย่างหลาย
ตอนใส่ใหญ่เอาตอนเอาน้ำแข็งใส่กดเอาน้ำแข็งให้มันเหลือนิดนึงแล้วก็ใส่เพิ่ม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 
ที่ไหน
เพิ่มเลย
หนูไปทำเองนี่
หายใจ
ไม่ เห็นเขาทำ
แม่แมวขนมปังมาให้ป่า
ปนิงเรียกให้ไง ปนิงเรียกให้ไง
คุณหนุนอยากให้คนเสียใจ
หนูว่านั่นหนูได้กินน้ำแข็งใส
มันเลิก ตกมาใส่
บ้านยายเต่าด้วย
เห็นลูกกับข้าม
จะจาม ไม่อยากจาม
ไม่เจ็บเลย
หนูก็
มายาวจากนี้
น้องมาเวลเลยก็น้องเติร์ดมันเช้าเนี่ย วิ่งหยอกกันหมดวันเลย เดี๋ยวต้องรอดูอาการน้องแก้มก็ มาเวลกันกับพวาเล่นด้วยกันหมดวันเลยวันนี้ ก็เจือพี่โยจะพาน้องเติร์ดไปตรวจจ้ะ
ว่าของเรื่องหาจ่อยยามาเลย
ไปถึงหมอก็ให้แยงจมูกเลยจ้ะ ว่าน้องมีอาการซึมแล้วก็ท้องเสียได้
แต่อันนี้ก็ไม่ต้องนอนนี่
ถ้าเป็น A อะนอน B ไม่ต้อง
โอ้
ทำไมบีถึงไม่ตรงล่ะ
B จะอันตรายกว่า
บีไม่อันตราย
ก็อันตรายเหมือนกันนั่นแหละแต่มันความอันตรายกว่าเข้าใจคำว่ากว่าไหม
ยายยายกลัวน้องเติร์ดนอนโรงพยาบาลเหรอ
อืม
น้องก็แต่ว่าน้องก็ไม่ได้ซึมอะไรมากแล้วก็ยังมาวิ่งเล่นวิ่งอะไรได้แต่ว่าพี่โยดูแล้ว เหมือนน้องไอผิดปกติแล้วก็เหมือนแบบว่า หน้าแดงๆอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
ผมขอไปเข้าห้องน้ำก่อน
พี่โยก็เลยรีบพาไปหาหมอดีกว่า เพื่อความชัวร์แต่เป็นไม่เป็นก็ไปตรวจไว้ ด้านไปตรวจเจอพอดีจ้ะ มึงไปไหนแล้วนะ
หวานจริงๆเลย
แข็ง
หวานจริงๆเลย
ใส่ถั่วใหญ่ๆจ้ะหวานดีด้า เนื่องจากเวลาพี่โยอยู่บ้านก่อนเนี่ยสภาพเป็นแบบนี้จ้ะไม่ได้ไปไหนก็ อาศัยบ้านหนังอยู่แต่บ้านแต่ไม่ได้ไปไหนก็เลยไม่ได้แต่งอายแล้วจ้ะนี่ น้องแก้มกินของเย็นเลยไป เข้าห้องน้ำเลยนี่น้องแก้ม อยู่บ้านก็เงียบแล้วจ้ะนี่เดี๋ยวมันจะมีรถวิ่งผ่านไปผ่านมา เนี่ยที่ว่าเหตุผลที่ว่าพี่โยอยากไปทำงานไปตัดอ้อยไปอะไรนี่แต่ที่ว่ามีงานให้ทำอะไรอย่างเงี้ยพี่โยอยากไปอย่างเงี้ยเพราะว่า อยู่บ้านก็นั่งเงียบจ้อยอยู่อย่างเงี้ยจ้ะกว่าจะหมดวัน มีแต่ของกินได้หาแต่ของกินมาไหนกินกันที่นี่
หนูไม่ถือมาหาใครเออ เนาะให้ไหนให้นี่
เนี่ย
ของแก้มดูแต่น้ำบานหมดเลยน้ำแข็งอะไรนี่
ใช่
ไม่คนให้ละลายแล้ว
มาก
ดูกินแต่น้ำบานหมดแล้ว
ชอบกิ นชอบกินน้ำแข็ง
ไม่ไม่เอาน้ำแข็งอะไรที่กับกินมันต้องไปซื้อหวานเย็นไอ้น้ำแข็งใสมากินนั่นไง
ไม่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  มันมีของมันมีของ
ก็ว่าชอบกินน้ำแข็งเนาะ
มันมีของอร่อยอะ มันมีเขาเรียกอะไรอะ เขาเรียกอะไรอะเม็ดขาวๆใส
เก็ตน้ำแข็ง
จาก
ๆลูกลูกลูกอะไร
ลูกจาก
อืม ชอบกินลูกจากมันกรอบแต่ มันงก
เออจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้จะเพราะว่า หลังจากที่ว่าพาน้องเติร์ดไปหาหมอพี่โยก็เลย ถ่ายคลิปอะไรให้ดูจะว่า น้องเติร์ดไม่สบายแล้วจะเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์บีนะจ๊ะ แล้วจะพี่โยก็เลย เห็นน้องอาการไม่ดีก็เลยพาไปตรวจนั่นแหละจ้ะก็เลยอยากให้ เอฟ ซี ช่วยเป็นกำลังใจให้กับน้องเติร์ดด้านจากร้านน้องเกมนั่นแหละจ้ะเป็น หลานชายนะจ๊ะเป็นลูกของน้องเน็ต แต่ว่าเป็น หลานน้องแก้มด้านนี้
ร้าน
เป็นหลานน้องแก้มเลยจ้ะนะ
เต็มเป็นหน้า
น้องแก้มเป็นนาเลยด้วยจ้ะนะ
หน้าแก้ม
พี่โยต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนด้วยจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ้าพี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนด้วยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ